สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไปสุขุสุคนมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินบักทุเรียนนะคะ บักทุเรียนสั่งบักทุเรียนมาพี่น้อง บักทุเรียน บักทุเรียน นี่กล่องนี่กล่องนี่สี่หมื่นสี่หมื่นห้าวอน ค่าส่งห้าพันนะคะ อยากคักอยากแน่ได้ได้ซี่ได้ซี่พูก็โอเคอยู่กับผู้ใหญ่อยู่ได้ล่ะ ผู้ใหญ่สี่พูนะคะพอกินเลยบ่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 แข็งคักบ่นิ่มคักพี่น้อง โอ้ยแต่ว่าอันนี้คือนิ่มแฮงแท้ <laughs> ยายมาแม่มากินน้ำข่อย
อุ้ยอิ่มค่อยอิ่ม
ป๊าดพี่น้อง <laughs> จักอีมีหยังคะท่านมากินหยังอยู่กับอีว่าโอ้ยแต่ว่าอันนี้คือเละแท้ <laughs> อันนี้คือเละแท้ค่ะ เงินไทยกับเอ่อเงินไทยประมาณพันกว่าบาทนี่ล่ะซีพูนี่ แต่ว่าก็น่าสิแซ่บอยู่ปลาคือเละแท้เอาไปเอามาบัดนี้สองสองอันแรกบ่เละบัดที่นี่เละอยู่ต้องกินให้มันเบิดภายในมื้อนี้เด้อ
เละก่อน
กะสันมันสิเละก่อนว้ายบักทุเรียนเละมากว้ายอืมแบบแซ่บพี่น้องเละอยู่แต่ว่าแซ่บน้ำน่าสิถือกับกล้องเหรอเครื่องว้าแซ่บแซ่บอืมกินกับข้าวกันนะ กินบักทุเรียนกับข้าวคืออีแม่พากินนะเอาตาข้าวมากินกันกินบักทุเรียนกับข้าวกันแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวไปตักข้าวกัน กินบักทุเรียนกับข้าวดีกว่าแม่ข่อยได้พักกินบักทุเรียนกับข้าวแต่กี้กินบักทุเรียนกับข้าวนะคะ ทุเรียนกับข้าว <laughs> ข้าวเหนียวบ่มีมีแต่ข้าวเจ้า อืมแซ่บเด้อมันเละอยู่เดะเละไปอยู่ค่ะสองสามถือกับกล้องเหรออืม หวาน บักทุเรียนกำลังเริ่มเข้าแล้ว อืม แซ่บ ทุเรียนกำลังเริ่มเข้า คันบ่เละคันบ่เละสิแซ่บกว่านี้อยู่ เละโพด อืมแซ่บ บักทุเรียนกับข้าวคิดฮอดยาย บ้านเรา ผู้เฒ่า ไอ้สี่พู กินอีกก้อนพูนี่ นี่อีกพูหนึ่ง อันนี้มันยังบ่อันนี้มันยังบ่เละครับ เก็บไว้ก่อน กินอันซุมมันเละๆก่อน <laughs> กินอันซุมเละๆก่อนนะคะ ว้าว ไงครับ อืม บักทุเรียนกับข้าวเจ้า แซ่บไปอีกแบบ ครับ สองภู สองภูอิ่มแอแหละ <laughs> อิ่มแอแหละ ครับ อีกสองภู และอีกสองภู ภูใหญ่อยู่เป็นแต่เป็นแต่สั่งมากินอีกอยู่ เพจนี่ มันแต่ว่า มันเละจังหน่อย มันแข็งก็นี่ก็สิคายอยู่พี่น้อง ไปแล้ว มื้อนี้มากินส่ำนี้ก็พอ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ในเด้อค่ะพี่น้องเด้อไปแล้วอำลาพาจากแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ